เรื่องเมียเลย
ตั้งชื่อยัง
ยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่จะบอกมึงเนี่ยไอ้สัตว์ อ้าวเป็นที่อะไรเนี่ยนั่งเฉยๆเนี่ย
เซ็ง
เซ็งเรื่องอะไรวะ
แม่งเมื่อเช้าเมียแม่งขอ 5,000
โอ้โห
ตกเย็นมาแม่งขออีก 9,000 กูส้นตีนนี่ผายเนี่ย
แล้วไม่ไปซื้อแล้วมึงให้มันเปล่า
ไม่ได้ให้
อ้าวไอ้เหี้ย โอ้ยสอบ
ทำไมไม่ให้อ่ะ
ก็ไม่มีไงจะเอาอะไรไปให้
นี่กูไป เมื่อเช้าเมีย ขอ10 บาท
พี่ว่าไง
บอกเออเดี๋ยวรอก่อน
รออะไร
เราบอกไปซื้ออะไรกูถามไปซื้ออะไรอ๋อไปซื้อมีดโกน10 บาทซื้อมีดโกน
ซื้อมาทำอะไร
มาตัดมึงไอ้สัตว์โอ้โหแม่งเมียแม่งอย่าไว้ใจเมียนะเว้ย คนละมึงมีเมียปะ
โอ้ยมีแต่ว่าผมปาตะโดนแล้ว
พี่แปลให้หน่อยดิ ว่าอะไรนะ
นี่ยัง
มีอยู่แต่ว่าปาตะโดน
อ๋อพอมีแล้วแต่เมียมันโดนแล้ว เออกูแปลให้อ่ะกูคนเก่งอ่ะ
เฮ้ยเมียมึงโดนก่อนมึงยังไม่ได้มึงอีกเหรอ
บ่แม่น
เอ้า
เออเขาบอกไม่ค่อยแม่น
เอ้าแล้วไปแทงตรงไหนไม่แม่น
เมียน่ะ มีแล้ว แล้วเขาก็หนีจาก
พี่ว่าไงนะ
อ๋อเขาบอกว่าเมีย พอแทงกันแล้วก็มันก็จากกันไป ไม่ใช่ป่าวะ
ไม่รู้ผมนึกว่ามันวนไปจาก
สิฮู้บ่นี่มันสิฮู้บ่นี่
ไม่ใช่ป่ะ
ฮะ
แล้วยังไงต่อ
ไม่ ว่าเฮ็ดจังซั่นแล้วก็
อ๋อ
หาผู้ใหม่ซะแล้ว
เขาบอกว่า พอจากไปมันก็กินเห็ด
ตายป่ะ
มันบอกกินเห็ด บ่แมนมึงบอกบ่แมนกินเห็ด
บ่มีอันกินเห็ด
อ้าวมึงบอกกินเห็ด
เฮ้ยอยากหาผู้ใหม่วะ เพราะมันไปแล้วก็จะหาผู้ใหม่ซั่นเด้อ
แล้วพี่ไม่พานไปบ้านผู้ใหญ่แล้วมันจะไปบ้านผู้ใหญ่
โอ้ยบอกมามึงอยู่ใส่เนี่ย
ไม่ข่อยก็อยู่อุดรพู้นแล้ว
อุดรบอกโอ้ยบอกหมาสี่แม่มึงลบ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 กูนะ มึงอยู่อุดรบอก
เออ
โอ้กูอยู่สุรินทร์
เอ้า
โอ้ยบอกพ่อกันบอก
บ่เลี้ยวข่อยบ่ทันได้ไปทางสุรินทร์เสียแต่ว่า
ไม่ได้ไปสุรินทร์
ข่อยชี้ผ่านอยู่
ป่ะ
เออ
แล้วก็นี่ก็ลุกออกเลย ไอ้เหี้ยบอยแม่งคุยกันเลย
โอ้คุยกันอย่างนี้ไปละ
ไปพี่นัทเราไปหมอนวดกันไหม
เอาจะไปทางไหน
โอ้ยสุรินทร์บ่สุรินทร์อยู่มองใด
ไปข่อยก็อยู่อุดรข่อยก็อยู่อำเภอ
อุดรอุดรอยู่เห็นหยัง
โอ้ยข่อยก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาข่อยแล้ว
บ่
เออ
ซุมือเห็นหยัง
ไปซุมื้อข่อยก็เฮ็ดงานก่อสร้างข่อยแล้วข่อยมาอยู่กับเฒ่าแก่ เสียใจสปอร์ตเนาะ
ผู้ใดเฒ่าแก่
โอ้ยเฮียจิมแล้ว
มึงอย่าบอกกูว่าเฮียบุญกิมนะเว้ย
ไม่ก็เฮียบุญจิมแล้ว
จิตนาทิน
แม่น
โอ้กูกลับก่อน
เอา
กูไม่
นี่เราพูดหนีข่อยบัดนี้ข่อยสิอยู่กับไผ
กูคนหนึ่งเนี่ยไม่ครบเลย
แน่
เออ
เอา
มึงจะเอาแบบไหนวะ
ตายชิบหายยังคิดไม่ออกเลย
ไม่ได้มันมีหลายมุกทำไปคิดไปแล้วกัน
เออ
เดี๋ยว
แม่
พรุ่งนี้ไปฉาบ
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งมุกแม่งตันว่ะ
ปูนกับผมดีกว่าถึงคิดออก
ตัน
ตามจริงพี่
เออแม่งตันจริง
เพราะพี่มีสคริปต์แบบคร่าวๆไว้ก่อนเลย
โอ้ลูกพี่เขารู้
ไม่พี่ให้ด้นสดอย่างเงี้ยไอ้พวกผมมันหน้าใหม่อ่ะ คือไม่มีอะไรจะช่วยพี่ได้เลยอ่ะบอกตรงๆนะถ้าพวกผมเนี่ยอยู่ในวงการนะก็ยังมองมี
ใช่ใช่ใช่ ใช่ แต่ ค่าคุย
โอ้ยเนี่ย
ความคิดให้ได้มั่ง
ค่าเหมือน
เอา
ค่าคุยกับเหมือนพี่ไผ่
เออ
หลังฉากนี่ไปตัดต่อยังฮากว่าอีก
ได้นะ
ไม่ใช่แบบ